รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 16:20 น.แบบนี้ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 และวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กและต้องบอกเลยนะคะว่ารายการของเราวันนี้นั้นว้าวสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ดีๆแหวนก็ได้มาเข้าเฝ้าพระราชินี และทางราชวงศ์เดนมาร์กแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องราวจะว้าวขนาดไหนตามแหวนไปกันเลยค่ะ
เดินจากโรงแรมมานิดเดียวนะคะ ก็จะถึง Amalienborg Castle หรือ Frederick Church ซึ่งเมื่อวานนี้เราพยายามจะเข้ามาแต่ว่า <laughs> มันโดนบล็อกจากด้านหน้านะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังซ่อมสวนอยู่นะคะ ก็เลยอดดูเลย แต่วันนี้ที่พีคมากๆเลยก็คือ วันนี้เป็นวันเกิดของควีนแห่งเดนมาร์กค่ะซึ่งเป็นประมุขของประเทศเชื่อเผาได้วัน perfect มาก ก็เลยคนเยอะไปหมดเลยตอนนี้นะคะ Amalienborg Palace นะคะก็เป็นพระราชวังในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวของควีนนะคะ ซึ่งท่านก็ทรงเสด็จมาพำนักที่นี่ในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วก็ในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนะอย่างวันนี้เป็นวันพระราชสมภพ แต่ที่เห็นนี่ก็คือวิธงปักอยู่อะเห็นธงไหม คือถ้าเกิดมีธงเนี่ยแปลว่ามี Royal Family หรือราชวงศ์ทรงพำนักที่นี่ตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้มีราชวงศ์อยู่ในพระราชวังตอนนี้ปวาริสามีบุญนะเนี่ยมาทริปนี้ได้ทานร้านอาหารอันดับหนึ่งของโลกและยังได้มาพบกับควีนของเดนมาร์กด้วย โอ้โหโชคดีมากเลย
พระราชวังอเมเลนบอร์กยังเป็นที่ตั้งของพระบรมรูปทรงม้าที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับราชวงศ์ที่จะแสดงเรื่องราวและข้าวของสำคัญต่างๆจากในอดีตกว่า 150 ปีอีกด้วยค่ะ จุดเด่นของพระราชวังแห่งนี้นั้นคือสถาปัตยกรรมแบบร็อกโคโคซึ่งแต่เดิมทีพระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนของราชวงศ์เท่านั้น แต่ว่าต่อมาในปีคริสตศักราช 1794 พระราชวังหลักแห่งเดิมได้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นเหล่าราชวงศ์เดนมาร์กจึงได้ย้ายมาใช้พระราชวังอเมเลนบอร์กเป็นที่ประทับมาจนถึงปัจจุบันนี้แทน และถ้ามองเลยไปจากอนุสาวรีย์เราก็จะเห็นโบสถ์เฟเดริกหรือที่รู้จักกันดีในชื่อเรียกว่าโบสถ์หินอ่อนหรือ Marble Church โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ทรงโดมสีเขียวงดงามสะดุดตาสร้างด้วยวัสดุหลักคือหินอ่อนเรียกได้ว่าเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญที่สุดในโคเปนเฮเกนและยังเป็นโบสถ์รูปทรงโดมที่ใหญ่ที่สุดในสแกนดิเนเวียอีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวพระราชวังAmalienborgนั่นก็คือการเปลี่ยนเวรทหาร ซึ่งจะมีขบวนพาเหรดและพิธีเปลี่ยนเวรยามทหาร โดยในขบวนนั้นจะมีทหาร 36 นาย นักดนตรี 36 นาย และคนตีกลองอีก 36 นาย เมื่อถึงพระราชวังแล้วก็จะเปลี่ยนเวรยามกับทหารที่กำลังประจำหน้าที่อยู่ โดยมีการบรรเลงดนตรีไปด้วย ว้าวไหมล่ะคะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่ว้าวว้าวว้าวยิ่งกว่า นั่นก็คือวันที่แหวนมาที่พระราชวังเป็นสุดยอดไฮไลท์ของปีเลยค่ะคุณผู้ชม จากการจะเดินแวะไปชมพระราชวังเฉยๆ กลายเป็นได้มาเข้าเฝ้าพระราชินีแห่งเดนมาร์กและพระบรมวงศานุวงศ์แบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แถมเวลาที่แหวนไปก็พอดีเป๊ะกับเวลาที่ท่านจะเสด็จออกมาทักทายประชาชนพอดีไปอีก
เมื่อกี้ได้ถามคนที่นี่แล้วนะคะว่าเขามาเรียงอยู่ตรงนี้นี่คือรออะไรกัน แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวควีนเนี่ยจะทรงเสด็จมาตรงหน้าต่างตรงนี้ เพื่อมา ทักทายประชาชนนะคะ ที่มาแบบอวยพรวันเกิดให้พระองค์ท่านนะคะ แล้วตูมจะได้ชมควีนอะอยู่ดีๆเจอควีนเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชม ราชินีนะไม่อยากจะเชื่อมาวันเฉลิมพระชนมพรรษาท่านพอดี มีบุญเหลือเกินมาวันที่สอง
สมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่ 2 แห่งเดนมาร์กทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 16 เมษายน คริสตศักราช 1940 และทรงได้รับการยกย่องให้เป็น World's Coolest Queen หรือพระราชินีที่เจ๋งที่สุดในโลกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม พระนางนั้นเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์ก และพระองค์ทรงสืบราชบัลลังก์เดนมาร์กหลังจากการเสด็จสวรรคตของพระราชบิดา ในวันที่ 14 มกราคม คริสตศักราช 1972 และจากการสืบราชบัลลังก์นี้ทำให้พระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งเดนมาร์กพระองค์แรก นับตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่ 1 แห่งเดนมาร์กซึ่งเป็นพระประมุขแห่งสแกนดิเนเวียในช่วงคริสตศักราช 1375 โดยในปัจจุบันพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย และเป็นอันดับ 2 ของโลก และยังทรงเป็นสมเด็จพระราชินีนาถเพียงพระองค์เดียวบนโลก ที่ยังทรงปกครองเป็นประมุขของประเทศ และมีชีวิตอยู่อีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นจิตรกรที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์มากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยได้ใช้นามแฝงว่าอินกาฮิลกราธเมอร์ซึ่งภาพของพระองค์เคยได้ถูกนำมาใช้ประกอบในนวนิยาย The Lord of the Ring ฉบับภาษาเดนมาร์กมาแล้ว นอกจากนี้พระองค์ยังประสบความสำเร็จในฐานะนักแปล และทรงมีส่วนร่วมในการแปลนวนิยาย The Lord of the Ring ในภาษาเดนมาร์กอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ อีกหนึ่งความสามารถของพระองค์ นั่นก็คือการออกแบบเครื่องแต่งกาย พระองค์ได้ทรงออกแบบเครื่องแต่งกายให้คณะบัลเล่ต์หลวงเดนมาร์กในเรื่อง A Folk Tale และในปีคริสตศักราช 2009 พระองค์ก็ได้ทรงออกแบบเครื่องแต่งกายให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Vilde Svaner หรือ The Wild Swans ของผู้กำกับ Peter Flinth อีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากออกแบบให้กับคณะนักแสดงแล้ว พระองค์ก็ได้ออกแบบฉลองพระองค์ให้กับพระองค์เองอีกด้วย และฉลองพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงออกแบบนั้น มักจะมีสีสันละลานตา และบางครั้งพระองค์ก็ทรงเลือกฉลองพระองค์แปลกๆ แต่ก็ดูแล้วเก๋แปลกแนวไม่ซ้ำใครค่ะ สมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่ 2 ท่านไม่ชอบในสิ่งที่เป็นทางการมากเกินไป พระองค์จะแสดงตนเป็นกษัตริย์ประชานิยมอย่างชัดเจน และด้วยแรงสนับสนุนราชาธิปไตยของประชาชนชาวเดนมาร์กอย่างแข็งแรง ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากประชาชน อยู่ที่สูงถึง82%เลยทีเดียว เช่นเดียวกับความนิยมในตัวของพระนาง ที่ทรงเป็นราชินี ซึ่งเป็นประมุขของประเทศที่เป็นขวัญใจและที่รักของประชาชนค่ะ ปลื้มปิติสุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระราชินี แถมมาทั้ง Royal Family แหวนเลยได้เข้าเฝ้าราชวงศ์เดนมาร์กทั้งหมดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แหวนกรี๊ดสลบไม่แพ้กัน นั่นก็คือ เจ้าชายค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าชายนิโคไลที่ทรงหล่อทะลุระเบียงลอยมาแต่ไกลเลย แล้วแหวนเนี่ยก็ตาแหลมคมมากเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าชายพระองค์นี้ท่านทรงดีกรีไม่ธรรมดา แต่ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นถึงนายแบบดังของยุโรป สังกัด Elite Model ซึ่งเป็น modeling agency ระดับท็อปของโลก แถมยังขึ้นปก Vogue และเดินแบบให้กับ Dior และ Burberry มาแล้วอีกด้วยล่ะค่ะ เจ้าชายนิโคไลแห่งเดนมาร์ก เจ้าชายรูปโฉมหล่อเหลา ทรงเป็นพระโอรสพระองค์ใหญ่ในเจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์ก กับเคานเทสอเล็กซานดราแห่งเฟเดริกสบอร์ก อดีตพระชายา และเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรก ในสมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่ 2 แห่งเดนมาร์ก โดยตามลำดับสันตติวงศ์แล้ว เจ้าชายนิโคไลเป็นรัชทายาทอันดับที่ 6 ที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์เดนมาร์กค่ะ อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเร็ตที่ 2 ท่านก็ทรงได้ตัดสินพระทัยถอดพระอิสริยยศของพระโอรสและธิดาทั้ง 4 ในเจ้าชายโจอาคิม เจ้าชายนิโคไลจึงทรงเปลี่ยนมาดำรงพระอิสริยยศเป็นเคานต์นิโคไลแห่งมุงเปอร์ซา โดยสมเด็จพระราชินีนาถทรงประสงค์ที่จะให้พระราชนัดดาทั้ง 4 พระองค์ ได้เลือกใช้ชีวิตของตัวเองได้กว้างขึ้น โดยไม่ต้องถูกจำกัดโดยหน้าที่จากความเกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการกับราชวงศ์เดนมาร์ก และที่ว้าวสุดๆ นั่นก็คือเจ้าชายนิโคไลพระองค์เป็นลูกเสี้ยวเอเชีย โดยที่พระมารดาของพระองค์เป็นลูกครึ่งที่มีเชื้อสายจีนจากคุณตา พระองค์นั้นนับเป็นเจ้าชายสมัยใหม่จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพระองค์ทรงเลือกหนทางที่จะเป็นนายแบบอาชีพอย่างชัดเจน ซึ่งเราก็ได้เห็นผลงานของพระองค์ตามหน้านิตยสารมากมาย และสื่อโฆษณาแฟชั่นอีกเพียบ โอ้โห ทรงสูงหล่อทรงพระ handsome ขนาดนี้ใจละลายกับคุณผู้ชมค่ะ และเป็นโชคดีมากของแหวนนะคะ เพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้เสด็จมาทักทายประชาชน ในวันเฉลิมพระชนมพรรษากับสมเด็จพระราชินีมา 5 ปีแล้ว แต่มาปีนี้พอดีแหมสงสัยจะเป็น destiny จริงๆนะคะแหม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 แหวนนี่เพ้อไปไกลละ แต่ยังไงปีหน้าเนี่ยสงสัยจะต้องบินมาวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่โคเปนเฮเกนอีกรอบแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่อีกหนึ่งปราสาทที่งดงามที่สุดในโคเปนเฮเกนอย่างปราสาทโรเซนบอร์กปราสาทยุคเรเนซองส์ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกสักครู่เดียวค่ะ ครีมกันแดดมิสทีนฟิลน้ำนม SPF 50 บวกบางเบาสบายผิว Disney 100 Village at Asiatique ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม 2566 กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการว้าวแหวนนะคะคุณผู้ชม และช่วงนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปว้าวกันต่อที่ปราสาทโรเซนบอร์กหรือพระราชวังโรเซนบอร์กซึ่งเป็นพระราชวังสไตล์ดัชเรเนซองส์ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และที่นี่เป็นพระราชวังเก่าอายุมากกว่า 400 ปี สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 17
คุณผู้ชมค่ะณตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Rosenborg Castle จะเป็นหนึ่งในปราสาทที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของที่โคเปนเฮเกนเลยนะคะ เป็นปราสาทที่สร้างโดย King Christian IV ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ แล้วเขาบอกข้างในน่าจะมีแบบเป็นแบบ Royal Treasury มีแบบมงกุฎพระราชา มีแบบโอ้โหแบบอะไรที่อลังการงานสร้างข้างในมากมายเลยนะ เป็นสมบัติของชาติ แล้วก็ด้านในก็มีการตกแต่งที่สวยงามมากด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ King Christian the Fourth แล้วเมื่อกี้นี้นะคะผู้ดูแลวังแห่งนี้บอกว่าพระองค์ได้เป็นพระราชาที่ชอบสร้างวังมากกับคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
พระเจ้าคริสเตียนที่ 4 ได้รับการยกย่องว่าเป็น The Great National Father of Denmark พระองค์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติ และเป็นวีรบุรุษของชาติผู้กล้าหาญและยังเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดของเดนมาร์กอีกด้วย พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นผู้ก่อสร้างสิ่งก่อสร้างสำคัญและงดงามมากมายหลายแห่งในประเทศในยุคสมัยของพระองค์นั้นถือเป็นยุคสมัยที่เดนมาร์กเรืองอำนาจมาก เพราะว่าพระองค์ได้รวบรวมเดนมาร์ก สวีเดน และนอร์เวย์เข้าไว้ด้วยกัน โดยมีโคเปนเฮเกนเป็นเมืองหลวง ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของประเทศเดนมาร์กเลยทีเดียวละค่ะ พระราชวังโรเซนบอร์กถูกใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์เดนมาร์กตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1606 จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1710 ก่อนที่จะกลายเป็นพระราชวังสำรอง และกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบัน
นี่นะคะเป็นเสื้อที่ King Christian the Fourth เนี่ยใส่ตอนที่ไปออกรบ แล้วก็เสียตาไปข้างหนึ่งยังเห็นมีแบบหยดเลือดหรืออะไรสักอย่างเป็น stain ตอนที่ไปออกรบแล้วก็แบบเลือดกระเด็นออกมา แล้วก็เสียตาไปข้างหนึ่งนะคะ เป็นกษัตริย์ที่สุดในทุกอย่างจริงๆ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น Renaissance King เลยนะคะ สวยมากเป็นพระราชวังที่สวยมาก แล้วก็คือที่สังเกตในรายละเอียดเล็กๆเนี่ย คือ detail แน่นมาก แล้วสีไม่ได้ใช้ในฉูดฉาดด้วย วังนี้คือสวยทุกห้องเลยก็ชอบที่แบบสีคุมโทนมากนะคะเชื่อว่าคนเดนมาร์กนี่มี skill ในด้านของการออกแบบและดีไซน์มาตั้งแต่สมัยยุค 500 ปีที่แล้วที่แบบจะว่ามินิมอลก็ ไม่ได้มินิมอลขนาดนั้น แต่ว่ามี detail และรายละเอียดเล็กๆเยอะ ชอบสี chandelier มากเลยอะ ดูมีความเป็น Danish design มาก ธรรมดาจะมีแต่แบบสีทองทองอะไรอย่างงี้ แต่นี่เฮ้ยเขามาแปลกเขามาแปลกตั้งแต่ยุค 400 ปีที่แล้ว เออ ความมินิมอลเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ นี่นะคะก็เป็น throne room ที่King Christian the Fourth นะคะก็จะมาแบบ ปรึกษาหารือพบปะเหล่าบรรดาเสนาบดีขุนนางอำมาตย์เรื่องการเมืองการปกครองทั้งหลายนะคะ และนี่ก็เป็นภาพเป็น tapestry ที่เป็นสงครามกับสวีเดน นี่คือเป็นโชว์ว่าเฮ้ยกองทัพเรือเราชนะสวีเดน แต่ไม่โชว์รอบที่แพ้นะ โชว์แต่รอบที่ชนะ นี่ก็จะมีท่าแบบสงครามต่างๆชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเดนมาร์กว่าแบบไปรบชนะที่ไหนมาบ้าง น่าจะเป็นที่ประทับของ King และ Queen ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสิงโต 3 ตัว ซึ่งสิงโตทั้ง 3 ตัวนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยนะคะก็ได้อยู่ใน coronation ของ King มาหลายพระองค์แล้วนะคะ รวมถึง King Christian the Fourth ด้วย แล้วก็ได้อยู่ในพระราชพิธีศพนะคะของกษัตริย์ เขาก็จะนำเอาสิงโตพวกนี้วางรอบๆกับหีบพระศพนะคะ เพื่อเป็นการแบบ protect king ที่จะแบบอยู่อย่างปลอดภัยไปจนถึงชีวิตใหม่ เมื่อไปอยู่กับพระเจ้าในอนาคตอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็อย่างถ้าเป็นตอนนี้หวังว่าจะไม่นะคะเพราะว่าเราเพิ่งไปเจอ Queen Margaret มา สมมติถ้า Queen Margaret ในอนาคตต้องใช้ ก็จะเป็นใช้สิงโตเซตนี้คือทำหน้าที่มายาวนานมากเลยและยังคงใช้อยู่จนทุกวันนี้
บริเวณปราสาทนั้นเปิดให้รับชมทั้งหมด 3 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยห้องที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา และมีไฮไลท์อยู่ที่ห้องโถงยาวบนชั้น 3 ของปราสาท ที่มีการจัดแสดงบัลลังก์ของกษัตริย์เดนมาร์ก และอีกที่หนึ่งนั้นก็คือพื้นที่บริเวณชั้นใต้ดิน ที่ถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงทรัพย์สินนานาชนิดของราชวงศ์ รวมไปถึงมงกุฎจริงของกษัตริย์คริสเตียนที่ 5 ของราชวงศ์เดนมาร์กอีกด้วยล่ะค่ะ คลังคอลเลกชันอาวุธในปราสาทโรเซนบอร์กนั้นก่อตั้งขึ้นจากคำสั่งของพระเจ้าเฟเดริกที่ 3 เพื่อให้อาวุธเหล่านี้ได้ถูกใช้ในสงครามสแกนเนียในปี 1675 ถึง 1679 และได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ในตู้โชว์นั้นยังคงมีหลักฐานของส่วนประกอบของอาวุธที่ใช้สำหรับงานพิธีการ ซึ่งเราจะเห็นได้ถึง detail และเทคนิคการตกแต่งฝีมือชั้นเลิศเลยทีเดียวละค่ะ ในห้องใต้ดินที่อยู่ไกลออกไปทางเหนือ มีสมบัติและสิ่งประดิษฐ์กว่า 700 รายการ ซึ่งภายในนั้นจะแสดงสิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากงาช้างและอำพัน บางชิ้นนั้นเป็นของขวัญจากเจ้าชายประเทศต่างๆ เพื่อแลกกับเหยี่ยวล่าสัตว์สีขาวจากไอซ์แลนด์และม้าจากเดนมาร์ก ส่วนที่เหลือนั้นเป็นของโจรสงครามจากปราสาทกอตทอร์ปซึ่งเป็นที่พำนักของ Duke of Schleswig-Holstein และมากันที่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์นี้ นั่นก็คือ The Crown Jewels
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของพระราชวังโรเซนบอร์กนะคะนี่คือ Royal Crown ซึ่งก็เป็นมงกุฎที่ใช้ crown กษัตริย์มาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ 400 กว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็น one of the best preserved Renaissance crown ของยุโรป คือเป็นมงกุฎ ยุคเรเนซองส์ที่ได้เก็บรักษาดีที่สุดของยุโรปอันนั้นเลยนะคะแล้วก็จะมีเห็นที่แบบ บนมงกุฎรายละเอียดที่อย่างตัวนี้ไว้จำชื่อพันธุ์ไม่ได้แต่เป็นนกที่จะยอมเอาเลือดเนื้อตัวเองให้ลูกกินให้ลูกอยู่รอดนะคะ ก็เหมือนกษัตริย์ที่จะเสียสละเลือดเนื้อตัวเองเพื่อประชาชน แล้วก็นี่ก็อย่างนี้แม่อุ้มลูกนะคะ ซึ่งอันนี้เรียกที่เลยกษัตริย์เนี่ยจะรักแล้วก็ดูแลประชาชนเนี่ยเหมือนแม่รักลูกตัวเองนะคะโอ้โหแบบมี symbol หลายอย่างมาก แล้ว detail มันเล็กนิดเดียวละเอียดยิบๆเลย
The Crown Jewels มงกุฎอันงดงาม อ่อนช้อย ปราณีตและแวววาว ของกษัตริย์และราชินีแห่งเดนมาร์ก ถูกเก็บไว้อย่างดีในห้องใต้ดินที่ปราสาทโรเซนบอร์ก แต่ละชิ้นนั้นถูกประดับประดาด้วยหินเจียระไน ลงยา เพชร และทองคำ ซึ่ง Crown Jewels ของที่พระราชวังโรเซนบอร์กนั้น ประกอบด้วยชุดเครื่องประดับ 4 ชิ้น ได้แก่ชุดเพชร ชุดทับทิม ชุดไข่มุก และชุดมรกต โดยชุดมรกตของ Crown Jewels นั้น เป็นหนึ่งในมรกตที่ดีที่สุดในโลกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม มงกุฎเพชรนั้นสามารถให้ราชินีสวมใส่ได้เท่านั้น และสามารถใส่ได้ภายในพรมแดนของประเทศเดนมาร์กเท่านั้น ซึ่งการตกแต่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของราชวงศ์นั้น เราจะเห็นสัญลักษณ์ช้างมากมาย โดยช้างนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอำนาจ ความแข็งแกร่ง และการให้เกียรติเชิดชูขั้นสูงสุด หรือที่ชาวเดนมาร์กเรียกกันว่า Order of the Elephant นั่นเองค่ะ นอกจากในตัวปราสาทที่มีความงดงาม และมีคลังสมบัติของเชื้อพระวงศ์มากมายแล้ว บริเวณรอบๆของพระราชวังโรเซนบอร์กก็ยังเป็นสวนสาธารณะ King's Garden หรือ Rosenborg Castle Garden ที่สวยงามมากๆ สวนนี้เป็นสวนหลวงที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ ซึ่งสวนนี้ถูกสร้างขึ้นไม่นานก่อนการก่อสร้างปราสาทหลัก และทุกวันนี้นั้นก็กลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของชาวโคเปนเฮเกนและดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเข้าชมมากถึง 2.5 ล้านคนต่อปี แหมวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแหวนเนี่ยฟินกับราชวงศ์เดนมาร์กสุดๆ ได้ทั้งเยี่ยมชมพระราชวังเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย แถมยังได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมราชินีนาถและราชวงศ์เดนมาร์กทั้งราชวงศ์อีกด้วย ว้าวสุดๆไปเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมทริปนี้ และช่วงหน้าไปว้าวกันต่อกับร้านเซลมาร้านอาหารที่ฮอตที่สุดของโคเปนเฮเกนในขณะนี้ ที่มี smørrebrød ที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในเมือง จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ Better Living Better Life บริการผ้าม่านสั่งตัดพัสยา Curtain Center อรรถรสคงรสต้นตำรับ
เอาละค่ะ เราจะมาทานกันต่อนะคะ มาที่เดนมาร์กทั้งทีต้องกินจัดเต็มเลย เราก็จะมากันที่อีกหนึ่งร้านที่มี smørrebrød ที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในโคเปนเฮเกนนั่นก็คือร้านเซลมานั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะมี smørrebrød ที่แบบโด่งดังมากๆเลย แล้วก็ได้รางวัล Michelin Bib Gourmand Award ด้วยนะ ซึ่งรางวัล Michelin Bib Gourmand นะคะ ก็เป็นรางวัลที่ให้กับร้านที่มีอาหารที่อร่อยคุณภาพดีแล้วราคาจับต้องได้เขาว่ากันว่าดีมากเลยและอร่อยมาก คืออามานที่เราไปเนี่ยก็คือดีแต่เป็นแบบดีระดับตำนานไปแล้วสำหรับ smørrebrød นะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็คือเป็นแบบ up and coming กำลังแบบฮิตมาใหม่มาแรงอะไรอย่างนี้ จะว้าวขนาดไหนเราเข้าไปชิมกันเลยนะคะ
ซึ่งแมกนัส พีเตอร์สันเชฟของร้านนี้นั้น จริงๆ แล้วเป็นชาวสวีเดน และได้มาร่วมมือกับมิเคเลอร์ผู้ผลิตเบียร์ชื่อดังของเดนมาร์ก และเปิดร้านเซลมาขึ้นในใจกลางกรุงโคเปนเฮเกน ซึ่งเขาก็ได้แหกกฎและดัดแปลงนำลูกเล่นใหม่ๆ มาใส่ใน smørrebrød อาหารคลาสสิกอันดับหนึ่งของเดนมาร์ก และทำให้เซลมานั้นเป็นหนึ่งในร้าน smørrebrød ที่ดีที่สุดในเมืองโคเปนเฮเกนได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ร้านนั้นมีเมนู smørrebrød ที่หมุนเวียนเปลี่ยนทุกวันตามฤดูกาล การตกแต่งร้านนั้นบรรยากาศก็เรียบง่าย น่ารักและอบอุ่น ว่าแต่ smørrebrød ของร้านนี้จะเลิศสมคำร่ำลือขนาดไหน ตามแหวนไปชิมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะ เราจะมาชิมนะคะร้านที่ว่ากันว่าเป็น smørrebrød ที่ดีที่สุดอีกร้านหนึ่งนะคะของที่โคเปนเฮเกนอันนี้เป็น three kinds of herring นะคะ เพราะว่า herring นี่เป็นแบบเป็นอะไรที่ traditional ของเขามากแบบการทาน herring แล้วก็ smørrebrød ที่ก็จะเป็นแบบ herring ในรูปแบบต่างๆนะคะเดี๋ยวมาลองอันแรกที่แบบเป็นผู้ปกครองที่ที่นี่เลยก็คือเป็น black currant herring อร่อยมากครีมก็ดีมีความเปรี้ยวๆนิดๆเบอร์รี่หน่อยๆแล้วแบบกลิ่นอโรมาของอะไรเนี่ยไม่รู้ใบอะไร หอมมากคุณผู้ชมอะไรดีเลยอันนี้เอาอร่อย จะมีความแบบเหมือนหัวหอม onion นิดๆนะคะ แล้วก็มีแบบกลิ่นของดาว elderflower หน่อยๆคนละ feel อันนี้เลย The best เลยตกใจอร่อยมากอร่อยกว่าที่กินมาทั้งหมดแล้วทุกวันเลย The best เลยแบบเป็นกลิ่นเครื่องเทศหอมๆแล้วรสชาติไม่เค็มเกินอาหารที่แย่ส่วนใหญ่ชอบเค็มเกินนี่ไม่เลยหอมขึ้นจมูก Oh my god ดีบ้าไปแล้ว อันนี้คือตัวที่เราชิมแล้วเมื่อกี้นี้แต่ว่าชอบมากผ่านอีกรอบ สั่งมานะคะปังเพิ่มเมนูนี้รู้แล้วทำไมหวานนิดๆเพราะว่าเขาใส่ brown butter ค่ะนี่นะ brown butter มันเลยหวานหน่อยๆ อันนี้ก็อร่อย smoke มาได้กำลังดีกลิ่น smoke หอมขึ้นจมูกแล้วมายองเนสก็คือแบบไม่เลี่ยนเกินนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีมาก แล้วต้องบอกเลยว่าขนมปังที่นี่คือแบบอร่อยมากอ่ะ ขนมปังเขาจะแบบกรอบๆจะมีความแบบ crunchy มากๆเลย แต่อันนี้มันจะมีความ unique กว่า ไม่เคยเจอขนมปังที่แบบ crunchy แล้วไม่อมน้ำมันที่ไหน ลูก อร่อยเนื้อแก้มหมูนุ่มมาก นุ่มมากรสชาติกลมกล่อมมากไม่แปลกใจมาก อาหารที่สแกนดิเนเวียส่วนใหญ่จะเค็ม อันนี้ไม่เค็มเลยก็แบบหมักหมูกำลังพอดี อาจจะเค็มอีกนิดด้วยซ้ำนะ แต่แบบโดยรวมแล้วคือแบบอร่อย อ๋อ แซลมอนดีมากทานกับซอสอร่อยมาก หอม smoke มีกลิ่นส้มเปรี้ยวๆนิดๆแบบไม่ได้เยอะนะเหมือนแบบเหมือน smoke ยูสุอย่างนั้นนะคุณผู้ชมเหมือนจะ simple ง่ายๆแต่อร่อยแล้วมีความแตกต่าง ดีหมดทุกอย่างดีมาก มาถึงเมนูของหวานนะนี่คือสั่งทุกอย่างจากเมนูเข้ามาหมดเลย ส่วนใหญ่ทุกร้านจะมี rhubarb เป็นอะไรที่เป็นแบบ a must ทุกร้านเลยนะคะและอันนี้นี่คือแปลกมากเป็นไอศครีม olive กับ verbena ชิมกันดีกว่า อุ้ย มันเหมือนไอติมอะ แปลกดี มันจะมีความเหมือน cinnamon นิดๆเหมือนไอติมครีม cinnamon แล้วก็มีครีมอะไรก็ไม่รู้อะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็น rhubarb กับไอติมวานิลามาแล้วก็อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ทัน แล้วก็ครีม rhubarb ซึ่งแบบมีทุกร้าน อันนี้ก็เหมือนเปรี้ยว อร่อย แต่ชอบอันนี้แปลกดี อันนี้ก็อร่อยอร่อยทั้งคู่เลยเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปจัดการขนมก่อนนะครับแต่ว่าร้านนี้เซลมาก ถ้าจะมาหา smørrebrød the best เลยขนมใช้ได้ไม่ได้ปี๊ดมากแต่ smørrebrød นี่คือแบบเลิศ
ต้องบอกเลยนะคะว่าแหวนได้เทใจยกให้ร้านนี้เป็นร้าน smørrebrød อันดับหนึ่งของโคเปนเฮเกนเลยล่ะค่ะ เพราะว่า smørrebrød ของที่นี่อร่อยโดดเด่นจากร้านอื่นจริงๆ ด้วยการปรุงรสชาติต่างๆ ไปจนถึงตัวขนมปังของร้านก็ไม่ธรรมดา สมกับที่ได้รับรางวัลมิชลินบิบกูมองจริงๆ ใครที่อยากมาโคเปนเฮเกนแล้วอยากทาน smørrebrød ที่อร่อยที่สุดแหวนแนะนำว่าต้องมาที่ร้านเซลมานี้เลยค่ะและวันนี้เวลาของรายการว้าวแหวนก็หมดลงแล้ว สัปดาห์หน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไฮไลท์อะไรที่โคเปนเฮเกนกันต่อ ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.